ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จากสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 mhz วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 27 ธันวาคม 2566 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 1 ปีเถาะ เป็นวันพระสุดท้ายของปีนี้ เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า สทัญจะธัมโม นะชรัง อุเปติ แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ธรรมของสัตบุรุษ ไม่เข้าไปถึงความคร่ำคร่า คำว่าธรรม แปลว่า สภาพอันทรงไว้ ซึ่งบุคคลผู้ปฏิบัติ ไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว ธรรมนั้นเป็นอากาลิโก คือไม่ขึ้นกับกาล ปฏิบัติได้และให้ผลไม่จำกัดเวลา บุคคลสามารถ ปฏิบัติได้ ทุกยุคทุกสมัยทุกเพศทุกวัย แล้วจะได้รับผลตามที่ตนปฏิบัติ ฉะนั้น ธรรมจึงไม่ถึงความคร่ำคร่า คือไม่เก่าไม่แก่ไม่เสื่อม เป็นธรรมที่ทันสมัยอยู่เสมอ เจริญสุขเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เหมือนที่กล่าวแรกเดียวว่าวันนี้เป็นวันพระสุดท้ายของปีนี้ นะ เป็นวันพระสุดท้าย เหลือเวลาอีก3วัน ที่เราจะใช้ วันเวลาของปีพ.ศ.นี้ 2566 แล้วก็ วัน <coughs> ที่31ก็เป็นการส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ต่อไป นะ ปีนี้นี่ปีนักษัตริย์ปีกระต่าย นะปีหน้า นักษัตริย์ถ้าจะไม่ผิดนี่น่าจะเป็น ปีมะโรงหรือว่างูใหญ่ นะ เนี่ยเตรียมตัวทันกว้าง ใช้เต็มที่เลย3วันที่เหลือนี้ <laughs> คำว่าใช้ได้เต็มที่คือใช้ทำอะไร นะวันเวลานี่ วันเวลาถ้าใช้ให้เป็นประโยชน์ก็คือใช้ในสิ่งที่ ไม่คลาดไปจากธรรมะ จริงๆแล้ว ที่บอกว่า คนเรานี่อยู่ได้โดยการ <coughs> รับและการส่งใช่ไหม เหมือนที่แก่ที่สุดก็คือลมหายใจ เราหายใจเข้าก็ต้องหายใจออก เรารับประทานอาหารก็ต้องถ่ายออกไป หรือว่าสิ่งของต่างๆนะ ที่เราเอามานี่เราต้องคืนให้กับธรรมชาติ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง นี่เป็นผู้รับกับผู้ส่งหรือผู้ให้ ทีนี้ที่บอกว่าเป็นผู้รับนี่ ในทางธรรมมีอยู่สองลักษณะ คือการต้อนรับ เรียกว่า อามิสปฏิสันถาร การต้อนรับด้วยสิ่งของ วัตถุสิ่งของ ข้าวปลาอาหาร สถานที่ และก็ธรรมะปฏิสันถาร การต้อนรับด้วยธรรม ตั้งแต่การกล่าววาจาสุภาพ การยิ้มแย้มแจ่มใส การต้อนรับด้วยธรรม การแนะนำดีๆ นี่ก็ต้องขอบคุณญาติโยมชาวบ้านสวน เมื่อ <coughs> 2-3 วันก่อนนี้ มีคณะญาติโยมเดินทางมาจากจังหวัดอุทัยธานี 100 กว่าคน ก็บอกว่าตามรอยป้อท่านคง เนื่องจากว่าตอนป้อท่านคง อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านสวน หรือว่าพระครูพิพัฒน์สิริธร ท่านเป็นเกจิอาจารย์ดังในยุคสมัยนั้น ท่านได้รับนิมนต์ไป เรียกว่าเสกของขลังทั่วประเทศ และคราวหนึ่งนี้ท่านเดินทางไปจังหวัดอุทัยธานี ก็มีจารึกประวัติศาสตร์ที่สำคัญเอาไว้มากมาย ญาติโยมก็เลยอยากตามรอยป้อท่านคง <coughs> ทีนี้ญาติโยมชาวบ้านสวนก็เตรียมการต้อนรับเป็นอย่างดี ตั้งแต่เรื่องของสถานที่ อาหาร แล้วก็น้ำใจไมตรี ก็ขอขอบคุณไว้ ณ โอกาสนี้ด้วย คิดว่าต่อไปวันไหนคณะไหนเดินทางมา เราก็จะยินดีต้อนรับ นี่ก็เรียกว่า อามิสปฏิสันถาร การต้อนรับด้วยอามิสนะ แล้วก็วันที่ 31 นี้ ท่านกวาง วัดบ้านสวนมีการสวดมนต์ข้ามปี ทำมาหลายปีแล้ว ถ้าโยมมาก็ต้อนรับด้วยสถานที่ แล้วก็หนังสือสวดมนต์ <laughs> ยินดีท่านกวาง ก็เริ่มสวดกันประมาณ <coughs> ตี 10 กลางคืนนะ เราเรียกว่าตี 10 ถ้าว่าภาษากลางหรือ <coughs> ที่ใจก็คือเรียกว่า 22 นาฬิกาเป็นต้นไป สวดไปจนถึงนัว 24 นาฬิกาหรือเที่ยงคืน แล้วก็เริ่มศักราชใหม่ นี่เรื่องของปี แต่ว่าเหมือนพุทธภาษิตที่ยกแรกเดียวตอนต้นว่า เรื่องของธรรมะนี่ ไม่เกี่ยวว่าปีเก่าปีใหม่ ปฏิบัติเมื่อใดก็ได้ผลดีเมื่อนั้นนะ ส่วน <coughs> พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสไว้มากมายเลย ให้เข้ากับยุคเข้ากับเหตุการณ์เข้ากับสมัย จึงไม่คลำคลาใช้ได้ตลอดไป เนี่ยอย่างที่บอกว่าเวลาเหลือไม่กี่วันก็หมดแล้วปีนี้ เวลาที่เราใช้มาของปีนี้ รายการธรรมะ วันพระนี้ส่งท้าย พระสุดท้าย ก็พูดถึงเรื่องของ ปัจฉิมโอวาท ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ พระพุทธเจ้านี่ทรง <coughs> แสดงธรรมปฐมหรือว่าปฐมธรรมจักร โปรดอัญญาโกณฑัญญา ได้ดวงตาเห็นธรรม และก็นั้นเป็นการเริ่มต้นประกาศพระศาสนา กงล้อธรรมจักรเวียนมาจนถึงยุคของเรา และโปรด พระภิกษุรูปสุดท้าย หรือว่าองค์สุดท้ายคือสุภัททะ เนี่ย ได้ สำเร็จมรรคสำเร็จผล จะเห็นได้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ ทรงเปรียบเสมือน ราชสีห์ผู้องอาจ ที่มีความแกล้วกล้ากล้าหาญในการประกาศธรรมจักร ตั้งแต่ตรัสรู้จนถึง เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ความสำคัญก็คือ อยากให้ ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ภิกษุ ได้รับประโยชน์อันเกิดจากการประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม <coughs> หลักสำคัญของชาวพุทธที่เราควรรู้นอกจากเรื่องของทานแล้วนี่ ประการสำคัญคือเรื่องของศีล เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าก่อนหรือหลัง ตถาคตปรินิพพานนี่ การบูชาศีล การประพฤติตามธรรมวินัยนี่ เป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความเจริญ เปรียบเสมือนว่า เราอยู่ในที่มืด นะแล้วก็ได้พบแสงสว่าง การได้ ปฏิบัติธรรมการรักษาศีลนี่เหมือนกับว่าเราได้แสงสว่างเมื่อก่อนเราไม่รู้ แต่พอพระพุทธเจ้า ตรัสสอน เรื่องศีลเรื่องธรรมเราก็รู้ เนี่ยได้ความสว่างขึ้นมาโดยเฉพาะความ สว่างในทางจิตใจ สว่างตาด้วยแสงไฟสว่างใจด้วยแสงธรรม นี่ธรรมะทำให้เรามีความสว่าง หรือพระองค์เปรียบเหมือนกับว่า คน ยากจน อนาถา ไร้ที่พึ่ง เดินไปเดินมาพบ รัตนารัตมณีที่มีค่า เมื่อพบก็มีค่าแล้วตามเรื่องกันว่าง เมื่อเราเดินไปพบเบียร์นี่ <laughs> นี่ช่วงนี้เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่ส่วนมากเขาจะมอบของขวัญให้ใช่ไหม ท่านผู้ฟังได้มั่งแล้วไหมของขวัญ อาตมาได้แล้ววันก่อน ไปเยี่ยมโยมพ่อโยมแม่ที่ป่ายอม โยมก็เกิดถวายของขวัญ เป็น อะไรคุกกี้กลองๆแดงๆกับ กลอง สีน้ำเงิน เห็นในโลกโซเชียลเหมือนกันท่านผู้ฟัง เดี๋ยวพูด เรื่อง <coughs> อันนี้สักนิดนะ ของขวัญ จำได้ดีใจมากตอนสมัยเด็กๆ นี่ มีโยมน้าคนหนึ่งนะ ท่านเป็นครู ก็เรียกว่าในบรรดาพี่น้องนี่มีฐานะมากกว่าเพื่อน เวลา มาเยี่ยมบ้าน เวลามาเยี่ยมบ้าน ท่านจะนำสิ่งของมาฝากเป็นประจำเลย เป็นต้นว่าเค้กเมืองตรัง <laughs> แล้วก็เนี่ย คุกกี้อิมพีเรียลนี่ ไอ้กล่องแดงๆ นะ ถึงทีนี้ที่บอกว่าเรื่อง น่าประทับใจคือนี่เลย ผ่านมาหลายปีแล้ว ไอ้ ขนมนี้ยังอยู่เลยท่านผู้ฟัง เป็นที่นิยมในการมอบให้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ <coughs> แล้วก็นมเค้กเหมือนกัน เค้กเมืองตรัง แล้วก็เราดีใจนะ พอได้รับของพวกนี้ ถึงในโลกโซเชียลเขาจะโพสต์ภาพเนี่ย ไอ้คุกกี้อิมพีเรียลนี่แหละ ถึงเขามีแคปชั่นว่า ถึงเวลาของพวกเราอีกแล้ว <laughs> เข้าใจท่านผู้ฟัง ก็ว่าถึงเวลาของพวกเราอีกแล้ว คือช่วงนี้ก็แจกกัน ก็ให้ของขวัญกัน โดยหลักๆ ทีนี้ก็ถามโยมกันว่าเค้กนี่ เลยตั้งหลายปีแล้วยังเหมือนเดิมเลยนะ โยมว่ากล่องมันเท่าเดิม แต่ว่าข้างในอาจจะไม่เหมือนเดิม <laughs> ที่ไม่เหมือนเดิมไม่ใช่ว่ารสชาติเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนมากนะ รสชาติอาจจะ ก็เป็นนมเค้กเหมือนเดิมนะ หวานๆ นุ่มๆ รับประทานกับชากาแฟเช้าๆ ร้านป้าน้อม ร้านน้าตอน ก็ดีนะ แต่ว่าที่ว่าไม่เหมือนเดิมคือขนาดอาจจะเล็กลง <laughs> ก็นิยมซื้อกันใช่ไหม สามกล่อง 100 เหมือนเดิม <laughs> แต่ว่า เนี่ย ยุคสมัยเรา ของที่เป็นของขวัญของฝากสินน้ำใจก็มี นะ เนี่ยดีใจเลย แต่พระพุทธองค์ ทรงเปรียบว่า เราไปพบรัตนมณีนี่ พบแก้วพบทองมานู่น นะ หรือเดินไปพบแบงค์ 500 แบงค์พันแบบนี้ ก็ดีใจ แต่ว่ารัตนมณีที่ประเสริฐของพระพุทธเจ้าคือธรรมวินัย พบและรักษาไว้ดี นะ วัตถุสิ่งของที่เราพบนี่ในช่วงนี้ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็น 7 วันอันตราย หรือว่าของใครตกข้างถนนนี่ พบแล้วควรจะนำไปคืนเจ้าของ เป็นพลเมืองที่ดี นะ แต่ว่าธรรมวินัยนี่พบแล้วรักษาไว้ดี ไปจนตลอดชีพเลย การเดินทาง การโคจร การจาริกไป ก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์ นี่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ แล้วก็ระวัง ไม่ตกไปในอบายหรือที่ชั่ว เปรียบเสมือนว่าเราเดินระวังไม่ตกหลุมถ่าน แต่แหลงถึงหลุมถ่านเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพบเหมือนสมัยแต่แรกท่านผู้ชม นะ สมัยก่อนนี่เขาหมกถ่าน เขาเผาถ่านกัน แต่เดี๋ยวนี้เขาใช้แก๊ส ใช้เพลิง ใช้ไฟฟ้ากันแล้ว นี่พระพุทธเจ้าเปรียบไว้ในครั้งพุทธกาลว่า <coughs> เวลาเดินเนี่ยระวัง อย่าให้ตกหลุมถ่านเพลิง หรือถ้าผู้ใด ลึกลงไปกว่านั้นคือขุมนรก <coughs> นะ ระมัดระวังให้ดี แล้วก็ให้คบแต่คนดี อย่าไปคบคนพาล คน เย่อหยิ่งจองหอง คนหยาบคาย อย่าไปคบ ให้คบแต่คนดี มีน้ำใจ แล้วก็ตรัสว่าให้อยู่ด้วยความพอดีพอเพียง ถ้าเป็นภิกษุสามเณรนักบวชก็ให้พอเพียงในปัจจัยสี่ จีวร อาหาร บิณฑบาต เสนาสนะ ยารักษาโรค ในส่วนของฆราวาสญาติโยมก็เนี่ย เสื้อผ้า อาหารการกิน บ้าน แล้วก็ยารักษาโรคเหมือนกัน ถ้าพูดถึงญาติโยมส่วนเสื้อผ้านี่ หลายคนนี่มีมากนะ หลายชุดนะ ปัจจุบันนี้มันไปตามแฟชั่นใช่ไหม <coughs> ตรงไหนสวย ตรงไหนดี สั่งกันแล้วเลย อะไร ลาซาด้า อะไรที่เขาสั่ง ส่งกันทางเคอรี่ส่งกันนั่น สั่งกันมา เสื้อผ้าเครื่องประดับ บางทีก็เกินพอดีเหมือนกัน อาหารการกินนี่ชัดเจนท่านผู้ฟัง <coughs> ว่าบางทีเกินพอดีเหมือนกัน เลี้ยงปีใหม่กัน ของเต็มตู้ หรือว่าใช้คำว่ากินทิ้งกินขว้างกันก็ได้ แต่เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่า ให้รู้จักพอดี อย่าฟุ่มเฟือย เลี้ยงได้ แต่ว่าอย่าให้มันเกินพอดี บางคนสั่งมา สั่งมา พอกินเสร็จคิดตังค์ อ๋อ ลำบากทีนี้ เบี้ยไม่พอจ่าย อันนี้ถึงสอนว่าให้พอดีไปเลย เสนาสนะที่อยู่ก็ให้พอดี หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่า อย่าสร้างบ้านแข่งกับวิมานเทวดา <laughs> พอถึงมันเลยก็ไม่น่า แต่เรียกว่าเดี๋ยวนี้ตึกรามบ้านช่องที่สร้างกันสวยหรู กู้หนี้ยืมสินมาสร้างกัน ทำท่าสวยกว่าวิมานของเทวดาบนสวรรค์แหละ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ทรงประสูติในป่า ประสูติหรือว่าเกิดกลางดิน แล้วก็แสดงธรรม บางทีก็นั่งใต้ร่มไม้ ใต้โคนไม้ บางครั้งก็นั่งบนพื้นดิน แล้วก็ปรินิพพาน หรือว่าเสียชีวิตก็นอนใต้โคนไม้ ใต้ต้นไม้ บางทีก็อยู่ที่ใกล้ๆ กับดิน ติดดิน ส่วนยารักษาโรคก็หาตามธรรมชาติ ใบไม้ เปลือกไม้ หมอชีวกกุมารภัจจ์ประกอบยาให้ อันนั้นในครั้งพุทธกาล นี่ยังใช้ได้จนถึงปัจจุบันนะครับ ปัจจัยสี่ให้พอดี ก็นำมาซึ่งความสุขถ้าพอดีได้ แต่ไม่ถึงกับว่าประหยัดจนให้อดอยากขัดสนหรือว่าขาดตกบกพร่องปานนั้น คำว่าพอดีมันไม่เท่ากันแต่ละคน อันนี้เรารู้ตนเองว่าพอดีของเราประมาณไหน และสำคัญหัวใจของชาวพุทธเลยท่านผู้ฟัง คือการสมาทานศีลห้าบูชาพระรัตนตรัย ในลักษณะของนักบวชคือปาริสุทธิศีลสี่ อย่างเช่นว่าการสำรวมในปาฏิโมกข์ การสำรวมอินทรีย์ ทำอาชีวาปาริสุทธิศีล คือการแสวงหาเลี้ยงชีพด้วยความบริสุทธิ์ สุจริตโดยปัจจัยสี่ ปัจจยสันนิสิตศีล นี่พระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้ ทำแล้วได้ไร เหมือนญาติโยมสมาทานศีลห้า รักษาศีลห้าได้ไร คือชีวิตมีสุข มีความปลอดภัย เหมือนตอนท้ายที่พระสรุปศีลใช่ไหม สีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย นะ ศีลนำความสุขมาให้ ศีลให้มีโภคทรัพย์ มีโภคสมบัติ ศีลทำให้ถึงนิพพาน เนี่ยได้โดยศีล เมื่อมีศีลแล้วก็ไม่มีความกังวล จะกิน จะนั่ง จะนอน จะเดิน จะไปไหนมาไหน ก็มีความปลอดโปร่งโล่งใจ ไร้ความกังวล นี่เพราะศีลคุ้มครองรักษา จึงควรสมาทานให้ได้ทุกวัน รักษาไว้ได้ตลอดไป ก็มีความสบายใจ ประการต่อมา ธรรมะ ก่อนที่เราจะหมดเวลา ก็หมดเวลาหมายถึงทั้งเวลาในชีวิตและเวลาของปีที่กล่าวแรกเดียว รู้จักควบคุมจิตใจ การควบคุมจิตใจก็คือ ให้เรารู้เท่าทันอารมณ์ที่มากระทบ ภาษาพระท่านเรียกว่ารู้จักสำรวมอินทรีย์ ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย คือไม่ปล่อยให้อินทรีย์เราไปตามกิเลส ที่เรียกว่าเบญจกามคุณ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์ พระพุทธเจ้าเปรียบเสมือนเด็กเลี้ยงโค เด็กเลี้ยงวัว เด็กเลี้ยงโค เด็กเลี้ยงวัวก็จะมีไม้ <coughs> ประตัก หรือว่าไม้ที่คุมฝูงโค ระวังไม่ให้โคหรือวัวเราไปกินข้าวกล้าของคนอื่น เนี่ยสำรวมอินทรีย์เหมือนกัน พยายามดึงรั้งอารมณ์ของเราไม่ให้ตกไปในอำนาจของตัณหา ที่จะพาให้เกิดกิเลส หรือเปรียบเสมือนว่าคนเลี้ยงม้า ควบคุมม้าอาชาไนยโดยบังเหียนที่ดี ระวังไม่ให้ม้าวิ่งไปพลัดตกหลุมตกบ่อตกเหว หรือเปรียบเสมือนเราถูกโจรลักขโมยหรือโจรปล้น แรกๆ เราก็จะมีความทุกข์ มีความเสียใจ หวงแหนเสียดายทรัพย์สินที่ถูกลัก อย่าว่าอื่นอย่าว่าไกลท่านกวาง โจรลักผลไม้ข้างเรือนเรา ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวลอกอ ใครก็ไม่ดีปลีที่เราปลูกไว้ เราก็รู้สึกเสียใจแต่ว่าความเสียใจนั้น เมื่อกาลเวลาผ่านไปเราก็ วางลงปลงตก คือไม่ยึดติดยึดถืออีกต่อไป นะ ความเศร้าโศกเสียใจนี้ ให้ปล่อย เปรียบเสมือนว่าโจรปล้น คือ พระพุทธเจ้าว่าอย่าจมอยู่กับความทุกข์นี่ อะไรที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ นะเนี่ยให้รู้จักระวังอินทรีย์ตรงนี้ อย่าไปยึดติดอยู่กับความทุกข์ หรือเปรียบเสมือนว่า <coughs> ให้เราระมัดระวัง ความทุกข์หรือกิเลสเหมือนกับอสรพิษร้าย สัตว์ร้ายที่จะมาทำร้าย อารมณ์ร้ายๆเปรียบเสมือนสัตว์ร้าย <laughs> สังเกตเลยแต่คนที่ รบที่ตบที่ตีที่ฆ่ากันนี่เพราะว่ามีอารมณ์ ฉุนเฉียวเกลียวกราดเหมือนสัตว์ร้าย ท่านกวางเลยนึกออกไหม ถ้านึกคนอื่นไม่ออกนึกถึงตัวเองเวลาเราโกรธเลยที่ผ่านมา เวลาเราโกรธมันเหมือนสัตว์ร้ายไหม <laughs> เหมือนอสรพิษไหมพร้อมที่จะคบจะกัด จะฆ่า เนี่ย เราจะบอกว่าให้ระวังอารมณ์ เปรียบเหมือนระวังอสรพิษ หรือเปรียบเสมือน คนเดินถือภาชนะที่มี <coughs> น้ำมันน้ำผึ้งอยู่เต็ม คอยประคับประคองอย่าให้หก พระพุทธเจ้ามักจะเปรียบว่าภิกษุถือบาตรน้ำมัน คือบาตรนี่เต็มไปด้วยน้ำมัน หรือถ้าท่านกวางนึกให้ออกคือบาตรที่เขาใส่น้ำมนต์ พระเดินประคองอย่าให้น้ำมนต์ออกน้ำมันออก นี่จิตใจก็ต้องรักษาไว้แบบนี้ <coughs> หรือพระองค์เปรียบเหมือนกับว่า ช้างหรือว่าคชสารที่มันตกมัน <coughs> นะ แล้วก็นายควานช้างนี่ควบคุมไว้อย่างดีโดยข้อช้าง อย่าให้ช้างตกมันนี้ไป ทำร้ายคนหรือว่าอย่าให้มันไปทำลายข้าวของ นี่ข้อช้างข้อจับไว้ หรือเปรียบเสมือน ลิงขาง ลิงขางกลางป่า ควบคุมไม่ดีถ้าเกิดว่า ลิงขางกลางป่า คนเลี้ยงควบคุมไม่ดี มันก็โดด นะ โดด ไปกิ่งนู่นไปกิ่งนี้ขึ้นต้นนู่นลงต้นนี้ นะเนี่ยก็เลย ตรัสว่าอย่าประมาท อย่าเป็นทาสของตัณหา ถ้าเป็นทาสของตัณหาจะทำลายจริยากุศลธรรมที่ เราสั่งสมมา ตรัสเป็นภาษาบาลีนี่แปลเป็นภาษาไทยท่านฟัง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้สังวรเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เมื่อเห็นรูปด้วยตา ฟังเสียงด้วยหู ดมกลิ่นด้วยจมูก ลิ้มรสด้วยลิ้น สัมผัสโผฏฐัพพะด้วยกาย รู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจ ก็ไม่สังยบในอารมณ์ที่น่ารัก ไม่เคียดแค้นในอารมณ์ที่ไม่น่ารัก เป็นผู้ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ มีจิตหาประมาณมิได้ คือรู้เท่าทันอารมณ์ แล้วก็รู้ซึ่งสิ่งที่ว่าทำให้จิตหลุดพ้น ภาษาบาลีเรียกว่าเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ เนี่ย บาปอกุศลก็ไม่เกิด ถ้าเรารู้เท่าทัน พระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนสัตว์ทั้งหลาย ทั้ง <coughs> นะ สัตว์ทั้งหลาย วิธีการควบคุมอารมณ์ของเราเหมือนกับมีคนจับสัตว์มาหกชนิดนะ สัตว์เหล่านี้มันมีที่อยู่หากินต่างกัน <coughs> แล้วแต่สายพันธุ์ แล้วแต่พันธุกรรมใช่ไหม จับมารวมกันทีเดียว มาผูกที่เสาเสาเดียวโดยเชือก จับงูมาผูก จับเข้ นก สุนัขบ้าน สุนัขจิ้งจอก หรือหมาป่า แล้วก็ลิง มาผูกไว้กับเสา เสาตรงกลางนี่ ปรากฏว่าเพื่อน ปรากฏว่าสัตว์ทั้งหกชนิดนั้น ก็พยายามไปตามสัญชาตญาณของมัน งูนี่จะเลื้อยไปเข้ารูเข้าปลวก จระเข้นี่พยายามจะลงน้ำ นกกับโผบิน อีบินไปในอากาศ นกจะขึ้นสูงนะ นี่อาตมาเห็นชัดที่วัดนี่ ศาลาการเปรียญ <coughs> มันจะมีบางครั้งนกเข้ามาติดอยู่ตรง <laughs> ถึงที่วัดนี่มันมีกระจกเลย ประตูกระจก หน้าต่างกระจก นกมันแลไม่เห็น บินชน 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 พยายามจะออก เนี่ย แต่มันบินขึ้นสูงนะ ไม่ได้บินลงต่ำนะ บินชน บินชน นี่ตรงกับที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เลย นกจะบินขึ้นไปในอากาศ สุนัขจะเข้าบ้าน จะกลับบ้าน <laughs> เห็นไหม สุนัขจิ้งจอกจะเข้าป่า เนี่ย ลิงก็จะขึ้นต้นไม้ หรือเข้าไปในป่า ภิกษุทั้งหลาย ในกาลใดความเป็นไปในภายในของสัตว์ทั้งหกชนิดนั้น มีความเมื่อยล้า ในกาลนั้นมันทั้งหลายก็จะพึงเข้าไปยืนเจ้า นั่งเจ้า นอนเจ้า คือหมดแรง <laughs> หมดแรงก็หยุดพยายาม เนี่ย หอบแฮก แฮก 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 แล้วก็อยู่ที่เสาหลักอันนี้ นี่พระเจ้าบอกว่า ถ้าเราฝึกจิตไม่ไปตามอารมณ์ทั้งหก เมื่อแรกๆ นี่มันอาจจะเหนื่อย <laughs> มันอาจจะมีการต่อต้านต่อสู้กัน แต่ว่าเมื่อฝึกได้แล้วนี่ จิตมันก็จะนิ่ง มันจะไม่ดื้อ ภาษาใต้ว่าไม่ปาโลต่อไป แต่ต้องฝึกก่อนนะ จึงพระเจ้าว่าต้องสำรวมระวัง กระทำให้มาก ถ้าไม่ทำให้มากแล้วมันจะอ่อนแอ แต่ถ้าทำมากแล้วมันจะมีความเข้มแข็งทางจิตใจ ประการต่อมาที่กล่าวว่าให้รู้จักประมาณในการบริโภค เปรียบเสมือนว่าเราเจ็บกายไม่บาย เวลาเราเจ็บกายไม่บายนี่ สมมติว่าหมอจ่ายยามาให้ยามานี่ ส่วนมากก็จะให้เป็นเบอร์ใช่ไหมว่ากินกี่เบอร์กี่เม็ด น้ำไอ้ที่เป็นชนิดน้ำมัน กี่ช้อนชากี่ช้อนโต๊ะใช่ไหมท่านผู้ฟัง ก็ต้องกินให้พอดีกับโรค <laughs> ไม่ใช่ว่า หมอจ่ายยามาสองถุงสามถุงแล้ว กินหมดทีเดียวให้โรคหาย มันก็หายไม่ได้ เนี่ยต้องมีความพอดี เหมือนกับเวลาเราหิวข้าวท่านผู้ฟัง เราหิวข้าวเรารับประทานอาหาร ก็กินแต่พอดี นี่ที่บอกว่าบางทีพอมีงาน เลี้ยงสังสรรค์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่ ของกินเต็มโต๊ะ ทั้งอาหารหวานคาวใช่ไหม กินเข้าไป อัดเข้าไป กินเข้าไป จนขึ้นถึงคอ <laughs> แล้วก็ดื่มเครื่องดองของเมาสักพักก็ รวกรากออกมา นี่มันเกินพอดี พระเจ้าสอนไว้ถูกต้องแล้วว่ารู้จักประมาณพอดี แล้วก็มีความสุข มีความสบาย ประการต่อมาให้ทำความเพียรโดยอย่านอนนาน ได้ยินกันมานานแล้ว นอนนานงานน้อย จ่ายบ่อยเงินหมด มีเงินหน้าสด หมดเงินหน้าเศร้า นี่พระองค์ให้ใช้ความเพียร ภาษาพระเรียกว่ารู้จักนิสัชชิก คืออดทนต่อการนอน ชาคริยานุโยค ประกอบตนด้วยความเพียร ไม่เห็นแก่หลับแก่นอน คนที่ประสบความสำเร็จนี่นอนน้อยตื่นนาน คือขยันมาก เนี่ย ต้องขยันทำความเพียรรักษาจิต ระวังบาป แล้วก็สร้างกุศลให้เกิดขึ้น จากนั้นเราละความโกรธเกลียดพยาบาทกับผู้อื่น เนี่ย ไม่ว่าเขามาทำไม่ดีตั้งแต่เมื่อไรเมื่อไร ให้พยายามละ พยายามให้อภัย ให้อภัยเขาใจเราเบาสบาย โกรธ ผูกโกรธเขาไว้ ใจเราเป็นทุกข์ อันนี้เป็นเรื่องจริงเลย นี่พระเจ้าตรัสไว้ตรง แล้วพยายามลดมานะทิฏฐิ ไม่ถือตัวไม่ถือตน คนไม่ถือตัวไม่ถือตนจะเป็นที่รักของผู้คน ไปไหนก็สบายใจนะ นี่ท่านผู้ฟัง เวลาหมดแล้ว ก็สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ฟังมีความสุข ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ วันเวลาผ่านไป แต่ความเป็นไมตรีของเรายังมีอยู่นะ อย่าใช้คำว่าชั่วนิจนิรันดร์เลยนะ เพราะไม่รู้ว่าเราจะอยู่กี่วันกี่เดือนกี่ปี <laughs> แต่ว่าก็ให้ทำดีกับทุกคน เราอยากได้เพื่อนแท้ อยากได้คนดี เราก็ต้องเป็นเพื่อนแท้ เป็นคนดีของคนอื่นนะ การจากกันในแต่ละวันนี่ ไม่รู้ว่าจะได้พบกันอีกต่อใด หรือบางคนอาจจะไม่ได้พบกันอีกเลย ฉะนั้นเรื่องของมิตรภาพ ความปรารถนาดีต่อกันจึงมีความสำคัญ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าไม่ลืมธรรมะในการดำเนินชีวิต อย่างที่ยกตัวอย่างตอนต้นแล้วว่า เปรียบเสมือนแสงสว่างในการนำทาง ชีวิตเรามีธรรมนำทางก็จะมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป วันนี้ปีนี้หมดแล้ว รายการธรรมะ วันพระ พบกันใหม่อีกครั้งปีหน้าท่านผู้ชม <coughs> 2567 ปีนี้ก็ให้ท่านมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ คิดหวังสิ่งใดโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ไม่เหลือวิสัย ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ ให้ท่านครอบครัวอบอุ่นมีความสุข เจริญในพระพุทธศาสนายิ่งๆ ขึ้นไป ท่านสาธุชนกำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จากสถานีวิทยุวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 mhz วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 27 ธันวาคม 2566 ขึ้น